หรือนี่คือทีมต้องห้ามกันครับที่ไม่มีใครตีเขาเลยนะครับเขายืนอยู่อันดับเจ็ดเนี่ยมานานมากแล้วไม่ได้ขยับไปไหนเลยซึ่งอันดับอื่นๆจะมีการขยับกันหมดนะครับยกเว้นอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็มีอันดับเจ็ดนี่แหละที่ไม่ไม่ได้มีการแบบเคลื่อนไหวไปไหนเลยผมก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีคนตีเขาหรือยังไงหรือตีเขาไม่แตกถ้าดูจากทีมนะครับทีมเขาถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับมีโซนิกนะครับมีกาโร่นะครับแล้วก็มีด้วงที่มีอาวุธนะครับเพราะว่าเป็นห้าดาวม่วงแล้วส่วนวันนี้นะครับเราจะใช้ทีมรองนะครับเป็น ไอ ดี สายฟรีของผมเองเนี่ยชื่อ ไอ ดี ว่าบาโฟเมตมาลองท้าทายกันหน่อยนะครับเพื่อขจัดความสงสัยว่าทำไมเขาถึงอยู่อันดับเจ็ดได้นานขนาดนี้โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะตีกับคนที่ชื่อฮีโร่คัตเอสแล้วก็คนอินโดอีกคนหนึ่งคือก็มีการสลับกันแพ้ชนะไปเรื่อยๆนะครับโดยอันดับที่ผมตีเขาเนี่ยจะอยู่ที่หกกับที่แปดที่สิบอยู่แค่สามอันดับนี้แต่ผมก็เลยงงนะครับว่าอันดับที่เจ็ดเนี่ยของคุณโมเรียวเนี่ยทำไมเขาถึงยืนอยู่นิ่งๆไม่มีใครตีเขาเลยไม่แตกได้ยังไงวันนี้เรามาท้าทายกันนะครับมามาลองของกันหน่อยครับเปิดมานะครับของผมเนี่ยอยู่ทีมฝั่งซ้ายนะครับขึ้นโล่กันหมดเรียบร้อยนะครับทีมฝั่งขวาเนี่ยทีมอันดับเจ็ดมีแค่แฟดตัวเดียวเท่านั้นที่ขึ้นโล่นะครับแล้วก็เป็นกาโร่ครับไล่ ulti เข้าไปนะครับใส่เข้าไปนะครับ เกือบ แปดร้อย เอ็ม นะครับแฟดเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วด้วงเขาก็สวนกลับมาสี่ร้อยกว่า เอ็ม ครับโอ้โหนี่น่าครับถือว่าเดือดนะฮะวันนี้ทีมรองผมมาในรูปแบบคอเกริวนะครับที่ผมใช้คอเกริวเพราะว่าผมกำลังต้านคนเวียดนามคนหนึ่งนะครับคนเวียดนามคนนั้นน่ะถ้าผมใช้คอเด็กเนี่ยผมแพ้เขาแน่นอนนะครับผมก็เลยใช้คอเกริวนะครับช่วง turn แรกอาจจะดูไม่มีอะไรมากนะครับแต่ทีมผมที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยตอนนี้เหลือแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับทีมเขาเหลืออยู่ห้าตัวถือว่าเขาแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับแล้วการโล่ผมก็ได้ใส่เข้าไปบ้างครับเกือบแปดร้อยล้านนะครับเด็กเขาก็ตายไปแล้วครับแล้วก็ด้วงเขาก็สวนกลับมานะครับด้วงของทีมรองผมเนี่ยเป็น part หนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะทำให้เราชนะได้เนี่ยเราต้องตายช้าๆนะครับ turn หนึ่งอย่าเพิ่งรีบตายนะครับถ้า turn หนึ่งรีบตายเนี่ยด้วงผมก็จะไม่มีรอบชุบนะครับที่จะเหลือพอที่จะฟื้นขึ้นมาไล่ต่อยกาโร่จนตายนะฮะแต่พอเราดูจากรูปเกมนะครับซึ่งอยู่แค่ turn หนึ่งเท่านั้นเองมันทำให้ผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าไม่สามารถต้านได้แน่ๆครับดูทรงแล้วเพราะว่าด้วงเขาต่อยรุนแรงมากนะครับลองเทียบ damage ด้วงของผมกับของเขากันเองนะครับว่าความรุนแรงมาแตกต่างกันจริงๆนะครับตอนนี้เป็น turn ที่สองแล้วนะครับตอนนี้ก็คิดในใจนะครับว่าอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่น่าหาศัตรูเพิ่มเลยนะครับเพราะใน arena เนี่ยของเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ย ไอ ดี รองผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ละลานนะครับไล่ตีเขาไปทั่วเลยนะครับคือโดนตีก็เยอะไล่ตีเขาก็เยอะนะครับเหมือนกับการสร้างศัตรูที่เยอะมากจริงๆตอนนี้ศัตรูหลักๆเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คนแล้วแต่วันนี้เรามาหาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเซียนครับต้องบอกเลยว่าเซียนดูรูปเกมนะครับเวลาเห็นด้วงเขาง้างหมัดทีไรนะครับใจมันสะเทือนครับกลัวกาโร่เราจะไปก่อนเหลือเกินแต่ของเราก็ได้ใส่ไปบ้างนะครับแต่โล่ของกาโร่เขาเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับ turn ที่สองแบบนี้ค่าอัตรา cri เนี่ยไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องทำให้โล่เขาแตกก่อนนะครับมันถึงจะต่อยเข้านะครับแต่นี่โล่เขายังไม่แตกเลยแล้วก็เป็นตามที่คิดไว้นะครับตอนนี้เหลือฝั่งละสองคนเท่ากันนะครับเหลือด้วงแล้วก็กาโร่ทั้งคู่นะครับก็เป็นการวัดนะครับว่า กาโลกับด้วงของแต่ละทีมเนี่ยตัวไหนจะเหนือกว่ากัน แต่ทีมเขาได้เปิดก่อนนะครับ เพราะทีมเขาเป็นมีโซนิกนะครับ ส่วนทีมผมเนี่ยจะมาช้าๆเลยครับ กาโลผมนี่เป็นตัวสุดท้ายเลยของเกมด้วงผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้มาอยู่ใน turn ที่สามแล้วนะครับ ผมดูวี่แววแล้วเนี่ย ผมยังทำลายโล่เขาไม่ได้เลย แล้วผมจะฆ่าเขาก่อน turn เจ็ดได้ยังไง อันนี้ก็เริ่มสงสัยตัวเองแล้วนะครับ อ้าว แล้วแล้วก็โอกาสก็มาถึงนะครับ โล่เขาแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โล่กาโล่เขานะครับ แต่กาโล่เขาพาสองนะครับ ผมต้องติด cri ให้ได้มากกว่าเก้าครั้งนะครับ ผมถึงจะเก็บเขาก่อน turn เจ็ดได้ ซึ่งดูแล้วเป็นไปได้ยากมากนะครับ โห แล้วดูด้วงเขาดิครับ ต่อยมาแต่ละหมัดนะครับ ใจสะเทือนเลยครับ ง้างมาแต่ละที สองร้อย สามร้อย เอ็ม แล้วดูด้วงผมนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ แปดสิบ เอ็ม โห แตกต่างกันมากนะครับ อาจจะเพราะว่าเหตุผลนี้หรือเปล่าครับ ที่คนไม่มาตีเขาเลยนะครับ เขาถึงยืนอยู่อันดับเจ็ดได้นานแค่นี้นะครับ แต่เดือนหน้าผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะนะครับ เพราะว่าเกโลเกโล ยู อาร์ เนี่ยได้เข้ามาแล้ว ผมบอกก่อนนะครับว่าเกโลเกโลเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ใครพลาดเนี่ยเล่นเหงาๆไปอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ในคลิปเลยนะครับ เพราะว่าผมโดนคำถามอย่างนี้ทุกวันนะครับว่าตัวต่อไปเอาอะไรดีนะครับ เกียโล เจนอส หรือโบลอสดีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนอยากได้ทีมที่มี damage นะครับ เพ่งเล็งกันไปที่โบลอสทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ผมบอกได้คำเดียวนะครับว่าเกโลเกโลนี่คือเป้าหมายหลักนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นใครถามในคอมเมนต์คำถามนี้จะไม่ตอบนะครับ ขออนุญาตไม่ตอบ แต่ถ้าถามคำถามอื่นนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ แล้วดูด้วงเขาใส่มานะครับ แปดสิบเอ็ด เอ็ม ผมใส่กลับไปบ้างนะครับ แปดสิบสาม เอ็ม แล้วเขาก็ใส่มาอีกทีนะครับ สามร้อย สี่ร้อย เอ็ม โอ้โห เอาด้วงเขาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ สองหนึ่ง นะครับ เป็นทางทีมผมเหลือครับ ที่เหลือสองตัวนะครับ ส่วนทีมเขาเหลือตัวเดียวครับ ด้วงผมได้สวนกลับไปนะครับ ติดคริแน่นอนครับ และการเราผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ติดคริเหมือนกันนะครับ จังหวะอย่างนี้นะครับ เราสั่งการไปแล้วนะครับ ว่าให้ยัดอย่างเดียวนะครับ ยัดหน้าอย่างเดียว ยัดเข้าไปนะครับ ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ นอกจากยัดรัวๆนะครับ กลยงกลยุทธ์นี่งัดมาให้หมดนะครับรูนอะไรใส่มาให้เต็มนะครับ ดูด้วงนะครับโอ้โหลากยาวสอยยาวแล้วก็ล้มลงไปนอนเองนะครับแล้วก็เป็นการโล่ใส่เข้าไปนะครับตอนผมตีนี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าผมจะชนะหรือแพ้นะครับแต่แค่อยากลองเฉยๆนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่นิ่งจริงๆครับไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยไม่มีใครกล้าตีเขานะครับเพราะว่าอย่างทีมคู่ปรับผมอย่างเงี้ยอย่างทีมฮีโร่คาร์ดเอสเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะชนะนะแต่ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่ตีทีมนี้นะครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันใน turn ที่ห้านะครับอยู่ turn ที่ห้าแล้วนะครับด้วงผมใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับผมติดขี้เหมือนกันครับแล้วด้วงผมก็ลงมานอนอ้าวด้วงผมไปแล้วครับแล้วการรอผมก็ใส่เข้าไปนี่ไงครับติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยแล้วตายใน turn ที่ห้าครับชนะแล้วนะครับโอ้โหยัดจนชนะนะครับทั้งด้วงทั้งกาโร่ช่วยกันลุมนะครับน้องๆหลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าผมชนะได้ยังไงเดี๋ยวผมพามาดูนี่นะครับก่อนที่จะลาจากกันแล้วผมก็อยู่อันดับเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าอัตรา critical ของกาโร่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับของด้วงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับแบบนี้แหละครับที่ทำให้ชนะได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกัน